สวัสดีครับช่องแบงค์ซันเด
สวัสดีครับช่องแบงค์ซันเด ย์
ย์วันนี้นะครับพี่อะไรก็มีเกมมาให้น้องๆกับพี่แบงค์เล่นกันอีกแล้วนะครับ
งับ
เป็นเกมแนวทดสอบความทรงจำนะครับ
ทดสอบ
โดยวันนี้นะครับพี่เล็กก็จะมีทรงผมให้พี่แบงค์ทายทั้งหมด สิบห้า ข้อให้ดูข้อละแค่สามวินาทีเท่านั้น
อืม สามวินาที
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ตอบถูกหนึ่งข้อได้กินขนมสุดอร่อยที่ชินจังชอบที่สุดนั่นก็คือช๊อคโกบีนั่นเองครับ
เออ ช๊อคโกบีจากญี่ปุ่น
ใช่
ที่อยู่ในเรื่องเลย
ใช่ครับ
อยากกินอ่ะมันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยน้ำยาใหญ่
ตอบถูกหนึ่งข้อได้กินหนึ่งชิ้นเท่านั้น
หนึ่งข้อได้หนึ่งชิ้น
ใช่
น้อยจังอ่ะ
แต่ถ้าถูกสิบห้าข้อได้กินสิบห้าชิ้นเลยนะมาดูกันว่านะครับวันนี้ใครจะมีความจำเป็นเลิศกว่ากันระหว่างพี่แบงค์กับน้องๆคนดู
แพ้แน่เลย
อืมแต่โหพี่แบงค์มันขัดนิดนึงอุตส่าห์ใส่สีแดงมาแล้ว
มา สีแดงนี่คือตรุษจีน ไม่ไม่ใช่ชินจัง
เออมันมันก็คล้ายมันก็คล้ายไงแต่ก็
ทำอะไร
เขียนคิ้ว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 
เขียนคิ้ว
อย่าเติมให้
จะดีเหรอ
อุตส่าห์ใส่เสื้อสีแดงมาแล้ว
ไม่เอานี่เราก็คิ้วหนาใช่ปะคนดู
โอ้ เพื่อเพื่อยอดวิวยอดวิวล้านวิวไปเลย
เออ เป็นล้านเลยอ่ะ
เป็นล้านเลยครับ
มันไม่ถึงหรอกมั้ง
เออลองดูก่อน
อ่าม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 า
มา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 หลับตาก่อนหลับตาก่อน
ต้องหลับตาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าตา สีนะ
ได้ด้วยวะ
หลับตาสิ
กลัวหยอง
A few moments later.
ทำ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 
เป็นไงเหมือนชินจังยัง
ลืมตาได้
เฮ้ย เล็ก
ชินจัง
ชินจังบ้านี่แม่งหนังยักษ์
เป็นชินจังเวอร์ชันไทย
ทำไม ทำไมไม่ทำดีๆ
ทำดีแล้วแต่มือมันสั่น
โอ้
แล้วมันแก้ไม่ได้ด้วยอ่ะมันเป็นสีทาเหล็กสีทาเหล็กอ่ะ
สีหน้าเลย
เอ้ยแก้ได้แก้ได้พูดผิดพูดผิดพูดผิด
จริงปะเนี่ยเอาดีๆ
นี่ไง
ล้างออกปะเนี่ย
ออกอยู่ออกอยู่
เออ
สองสองวันอะ
ออกใช่ไหม ทำไม มึงเอาสีอะไรมาทาเนี่ยปวดกระบาล
ตอนแรกจะซื้อสีผสมอาหารแต่ว่าหาไม่ทันก็
โอ้โคตรโคตรน่าเกลียดอะ
ก็เอาสีนี่แหละกระทันหัน
โอ้แล้วกว่าจะล้างออก
สองวัน
จะออกไปนอกบ้านยังไงเนี่ย
แล้วก็ work from home มาอยู่บ้านไป
ไม่ได้ work from home นะครับ
โอเคโอเคโอเคมาเล่นเกมกันดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ไป
ทรงฮิมาวาริครับ
ถูกต้อง
อืมทรงผมก้อนขี้หมาแบบนี้ จะเป็นใครไม่ได้ต้องเป็นฮิมาวาริจังสุดน่ารัก
เท่านั้นตอบถูกก็รับช๊อคโกบีไปหนึ่งชิ้น
เอ้าทำหล่นอีก
กินได้ <laughs> อร่อย
ขออนุญาตชิม เห็นไหม มันดูแปลกๆเหมือนกันนะจะอร่อยหรือเปล่าวะ
รูปดาว
อืม อร่อย
เออ
มันเป็นรสช็อกโกแลตมันก็หวานหวานช็อกโกแลต
มามามาข้อที่สองดีกว่า
ไป
ไปรุย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
มิซาเอะครับนี่ไวเพราะว่าเราจำได้มิซาเอะเนี่ยมันจะมี เหมือนภูเขาอะ
อ่า
แหลมๆ
อืม
อืม
อ่ะลืมลืมลืมไปเลยว่าต้องให้อ่ะนี่ครับ
เหมือนเมื่อ ขอเศษขนม อืม very good
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
เนเน่ครัช อืม
ถูกต้องนะครับ
อันนี้ง่ายอยากได้แบบยากๆอ่ะ
ได
แบบ
้
เอาแบบตอบไม่ได้เลยได้ไหมทำไมมัน easy easy crush
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อ่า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 นี่ครับ
ลืมอะไรเปล่า ยังไม่กินเก็บไว้กินพร้อมๆกันหลายๆอัน
อืมมีความชินจังสูงฮะคล้ายๆอยู่
อ่ะจริงเหรอจริงเหรอ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
มันลำไส้ใครวะอ๋อฮิโรชิ
ถูกต้องนะครับอ้าวรับไปรางวัล
มันเหมือนลำไส้อะยึกยึกยือ
อืม
สองชิ้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองกินพร้อมกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
อันนี้น่าจะเป็นพี่นานาโกะ
ผิดครับผม
พี่ได้ไงอะ
อันนี้คือคุณครูมัตสึสกะครับห้องกุหลาบ
ห้องกุหลาบ
ใช่
แต่สีนี้มันยังไงก็พี่นานาโกะโกงมะเนี่ย
ไม่โกงแต่ว่ามันเป็นการหลอกล่อ นี่ไงอยากได้ยากๆโดนซะแล้ว
อ่า อดกิน ช็อก
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
คาซามะคุงครับ
ถูกต้องครับผม
อันนี้จำได้เพราะว่าคาซามะคุงอ่ะมันจะมีแหลมๆอยู่บนหัว เออที่ทรงผมแบบเนี้ย
วิธีจำพี่แบงค์นี่ก็ค่อนข้างแปลกนะตั้งแต่ลำไส้ใหญ่
เลยจำได้ ใช่ ยึกยึกยือ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
หมวกกันน็อกใครวะ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ
หมดเวลาครับ
เดี๋ยวมันคือชินจัง
ก็แค่สามวิก็บอกแล้ว
เอ้า จะเฉลยมาเป็นชินจังหันหลัง ขี้โกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกงแต่จริงอะ
ทำไมไม่เอาชินจังหันหน้า
ดำๆอย่างนี้ skinhead นี้ก็น่าจะตอบชินจังได้เลย
ตอนแรกนึกว่าหมวกหมวกกันน็อก
เชื่อไหมน้องๆน้องๆน่าจะตอบได้เหมือนกันผมตอบก่อนพี่แบงค์อีก
ใช่เหรอ
เออลองคอมเมนต์กันดูนะครับน้องๆข้อนี้ว่าเพียงตอบไอ้ตอบก่อนพี่แบงค์เปล่า
น้องๆก็ผิด
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
อันนี้ง่ายสุดๆมาซาโอะคุงหัวเขาปั้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ
เย้ พอละสี่อันกินก่อน อืม อร่อย
แล้วกระเด็นด้วยนะ
ช็อกโกแลต
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
เดาว่าโบจัง
ถูกต้องครับ
อืมเกือบไปแล้ว
รีบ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 
เออ
สามวินะอย่าลืมสามวิ
เออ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 
ฮัลโหลสวัส ครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ไอจังครับคุณหนูไอจัง
ถูกต้องครับผม
พี่แบงค์ชอบไอจังอืมยังไงก็ต้องจำได้อยู่แล้วทรงผมเป็นเอกลักษณ์
ชอบอยู่แล้วชอบทุกตัว
ขอบคุณครับเย่ชอบทุกตัว
อ่ะ
อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
พี่นานาโกะครับ
ถูกต้องครับนี
แน่น่อนอันนี้โดนหลอกไปทีหนึ่ง เออรอบนี้เนี่ยสบายบือสดิบรู
ไม่ธรรมดา โอเคครับรางวัล
เย่
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
คุณครูโยชินางะครับนี่
ถูกต้องครับ
อันนี้เราจำได้เพราะคุณครูผมสีน้ำตาลและมีโบ
มีคนเดียวเลยในเรื่อง
ใช่
ค่อนข้างจะง่ายเชิญครับ
easy
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ครูใหญ่
ผิดครับ
ผิดได้ไงก็ถูกแล้วครูใหญ่
ครูใหญ่เขามีชื่อ
หัวหน้าแก๊ง
ไม่ใช่อันนี้เกมทายชื่อนะพี่ทาคาคุระบุนตะครับผมหรือว่าเรียกว่าครูบุนตะก็ได้แต่ในเรื่องไม่ค่อยพูดกันหรอก
ใครๆก็เรียกว่าครูใหญ่
อ้าวแต่มันไม่ใช่ชื่อเขาไงเออ
อด อดกิน
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ใครวะ นี่ยากอ่ะ
หมดเวลาครับ
โอ้อันนี้ยากอ่ะ
อุตส่าห์ชอบไอจัง
คนขับรถบริการด
ถูกต้องครับเขาชื่อคุณคุโรอิโซะครับผม
ชื่อว่า ใครจะไปจำคุโรอุโซะ
เอาก็ชอบไอจังก็ต้องน่าจะรู้จักคุโรอิโซะคงหน่อยนะ
ก็รู้จักแต่ทรงผมมันยากไง
อ่า
เอ อใครจะไปจำได้คนดูก็จำไม่ได้หรอก
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ยงโรครับ
ถูกต้องครับผม
อืมอันนี้จำได้เพราะว่าผมมันมีเอกลักษณ์
อืม
เออแต่ว่าในเวอร์ชั่นการ์ตูนอะมังงะชื่อสมโง่
กระเบอร์เรียกพี่
ใช่
พี่แบงค์ก็ตอบได้ทั้งหมดสิบเอ็ดข้อจากสิบห้าข้อก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วน้องๆล่ะครับตอบกันได้กี่ข้อความทรงจำดีไหมวันนี้ก็ลาไปก่อนฝันดีบ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบาย
อ๋อแล้วคิ้วพี่อะ
ก็อย่างเงี้ยแหละไว้ไปสองวันเดี๋ยวก็หลุด